เรียบร้อย มา บาดนี้ เฮ็ดชั่วโมงนี้แล้วทุกคน เอา สบายดีและสวัสดีผู้ติดตามนะครับ สมสบายดียามบ่ายๆ มื้อนี้ทุกคน มื้อนี้ก็ออกมาป่าอีกแล้วทุกคนนะนี่ แดดลีลอเดี๋ยวนี้ มาฮอดด่านแล้ว อันนี้เปิดคลิปทุกคน มาหาอยู่หากินคือเก่า หาจักสิมานบ่มานเด้อทุกคนเด้อ มันบ่เคยมาน ไปเรื่อยๆ ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็จักสิมานบ่มานทุกคน ไปเบิ่งนำกัน นี่ พามาเลาะตาดคือเก่ามื้อนี้ มาฮอดนี้ได้ยิงนกคน นกกระโตง เฮาจะเลาะขึ้นไปแนวนี้ นี่หมานแล้ว ตกลงถืกน้ำ มาฮอดนี่ฮอดน้ำบ่อทุกคน นี่ กินน้ำก่อนทุกคน เฮาบ่ได้ถือน้ำมาแล้วเดี๋ยวนี้ มันฝนตกแฮงเลย น้ำก็เต็มตามห้วยเลย มันสิเลาะขึ้นไปพุ้นละ กินน้ำกินนั้นยานี่ เย็นเลยทุกคน เฮากินน้ำแล้วก็เดินทางต่อทุกคน เฮาสิเลาะตัวนี้ไปพุ้นเลย เลาะลงแก้วลงนั้น เมื่อเลยทุกคนเลย ยังบ่มานเลยทุกคน หากะมานเท่านกเท่านั้นแหละ นกกระโตง โอ้ ตะเว็นก็เริ่มบ่ายแล้ว บ่าย 2 เดี๋ยวนี้นะ ใส่ได้ด้วยนะพวก โอ้หัวเข้าแล้ว โอ้มันสูงแท้ เล่นคนเลย ไปขนาดนะขึ้นกงไม่กระแตเลยโอ้ เห็นได้ด้วยผมเมื่อกี้นี่นะ เป็นมากดคนเลย มันอยู่มองแล้วนะ มันออกงานแล้วเลย มาพอแล่นนะทุกคน ขึ้นกงไม่กระแต โอ้ เบนหามันก็ สิ เอเดเลอร์นี่ สูงด้วยก็ได้โอ้ มาเริ่มไต่มานะ มาทองผู้ งานะผู้อุ้มแท้นี่ เดี๋ยวเติบได้คนได้เคอโลไปเลย โอ้สูงเลยทุกคนเลยโอ้ โอ้ ยอดไปไม่กระแตพวก ยังบ่เห็นโตมันคักทุกคนเลย มันขึ้นงานี้เลย เมื่อกี้ไต่ด้วยขึ้น ไต่มาแต่พุ่นเห็นมันมับมันมานะ โอ้โห แล่นไปขึ้นสูงทุกคนเลย หากกไม้ขึ้นก็บ่ได้บาดนี้ ว่ามีสนัดไฟไหม้ได้ทุกคนเลย นี่กกมันขึ้น กกมันกระแต ไฟลอยพุ่นเลย พอดีมันจังหวะมันกกมันเต้นขึ้นเลยทุกคนนะ เบนหามาเทิงๆ พี่ก็ โอ้ย เนาะ พอดเล็บมัน เนี่ยเติบทุกคนนี่ ย่างมัน รับโลพอแล้วนี่ มาเฝ้าเลย มันเตาะตะเวนทุกคนนะ ค่อยบ่เห็นนะ น่าจะอยู่เด้อตะดบนั่นแหละนะ มันเบนไปทางนั้นพอดีปั๊บตะเวน มึงมีมากระทุนนะ มึงทุนยิงมากระทุนให้มันไต่เอานะ งานั้นเห็นโดนนั้นเมื่อกี้นี่ด้อยๆ ขึ้น น่าจะอยู่โดนดบนั่นแหละแล่น มันจับงาใหญ่นะทุกคน มันบ่โอเดียว ปั๊บแต่แท้แสงตะเวนนะทุกคน เห็นแล้วก็ป่าน เฮือนกกไม้ก็บ่ได้ คันผู้เขาเฮือนกกไม้ได้นะ เขาเฮือนกก นั่นเยมมันก็เห็นแล้วแล่นนะอยู่หั่นแหละนะ เห็นแล้วป่านนี้ พอแล่นเขามีความสามารถเอามันแล้วป่านนี้บ่เห็นมันทุกคน โอ้ย เห็นแล้วก็ มันบ่ติงทุกคนนะ งานั้นแล้วเห็นด้วยๆ ขึ้น แต่เมื่อเหลียวหาแล้วบ่เห็น มันบ่ติงเลย เฮินไปกักเลย หมดหลายแล้วบาดนี้เห็นแล้วเลย ค่อยหาก็บ่เห็น มันหกเลย มันคือเลยงานั้นนะ แต่เว้นบ่เขาให้คำเลย โอ้ย พอแล่นก็บ่ได้บาดนี้เฮ็ดนะเลยบาดนี้ บ่เห็นทุกคนเอ้ย นี่ เห็นอะไรบาดนี่ สิลงหาวิธีเอ็ดแหวเชื่อทุกคนเลย นี่ เฮินก็เฮินบ่ได้ทุกคน มันสูงพุเนาะ กงไม้กระแตโดมาโดนะ มันไปหั่นละ มันมีงาแบ่งหลายงา จังไปงาเลยบาดนี้ ข้อยเห็น เห็นโดนนะ มับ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  เห็นโดนมันกับกายกับกายเฮินน่ะนะ บ่เห็นหมดกระโตด้วย เห็นแต่แข้งแต่ขามันทุกคนเลย จักน้อยจักใหญ่ครับ บ่หลุดโลนะคนเลย ระดับโลนะมีแหละ เมื่อยเวียนหาเจ้าอยู่งาเลย มันไปแล้วมันเต้นไปงาเลย มันเบอร์ไม้กระแตก็มันดกได้นะ หมดลายเลยคนเลย ไปหาเอ็ดแหวปะเป็น สายแหวเขาก็ถือมานะ เฮ็ดแหวกลางปะเป็นนี่ เดี๋ยวมื้อจึงมายามเบิ่งทุกคนเลย จักมันไปขึ้นงาเลย ขึ้นเห็นข้างนี้กระตูแล่นเดือดวายขึ้นหั่น เออ มันไปทางงาเลย อย่างเว้านะ เมื่อยเหลียวหาละ จักอยู่นั่นเลยจังเว้านะ โอ้ มันหลายแล้ว พอแล่นก็บ่ได้บัดนี้ สิเฮ็ดแหวปะวันนี้ มื้ออื่นมายามมันคนเลย มันไต่ไปงาเลย มันหกด้วยนะ งานี่มันอุ้ม อุ้มกกมะปาง เอามะยาง เฮาจะวางแผนเอ็ดแหวเชียวทุกคน ตัดฟดลงมา เอิบ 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 นี่ บ่ได้ แหวเฮาก็แฟดแล้วล่ะ เฮาสิตัดหลักมันบัดนี้ ตัดหลักอันเฮ็ดอันไม้เป้งมาทุกคน เฮ็ดแหวไม้เป้งเอา เรียบร้อย มาบัดนี้ เฮ็ดชั่วโมงนี้แล้วทุกคน ใส่มันหอมเลย โอ้ย โอ้โห ยุงนี่ ใส่เหวนี่ทุกคน เขาจะเอ็นเหวเชียวนะ แฟดเรียบร้อยแล้ว กลางแล้วเรียบร้อยทุกคน เอ็นเหวปะเป็นมืออื่นยังมายามไม่หมด มือนี้นะมดลายแล้วดู คงไม้กระเตต่ำบ่เจ้าเอานี่ คอยเชียวเฟลอยู่คอยช่องหากับบ่เห็นคนเลย แล่นครับมันบ่ใหญ่ไปเลยคนประมาณโลนี่แหละ เอาแล้วแล้วคนสอบเพชรเหวแล้วก็ขำพอดีเลยคน เอาเลาะมือนี้ก็มืดเลยมื้อนี้นะ จักสิพออีบ่พอทุกคนมันขำแล้วนี่ แล้วแล้วนี่เหวเฮากับพวก กลางตะเยาะอยู่ อันนี้ก็สิ มือกอดคนโอ้ โอ้บ่มานแล้วบ่มานแล้วไปไปไป บ่ได้บ่ได้ไปหาตะไม้ชู มื้อนี้มันตอนนี้มันบ่ได้มันบ่เห็นมัน มือเยี่ยมมือค่อยคนบ่เห็นมันเห็นแต่หมู่เฮิ่นตะบิด ว่ามันเฮิ่นไปแล้วจักไปงานแล้วจักไปติงานแล้วไม่เห็นแล้ว มันสูงเกินนะโหเอาเลาะมานี่คือค้ำแล้วทุกคนนะ เอาเอ็นเฮลแล้วแล้วก็ได้ เลาะมานี่ก็บ่พอไปเลยเลย โอ้ยมือนี่ เบิ่มได้ขึ้นเพิ่น ยิงไก่เมื่อกี้เนี่ยบ่ถือทุกคน ไก่ป้ามาหลายเฮ้ย ยิงก็บ่ถือมันไก่ ทำเลย ไหวมือแล้วป่ะนี่ เอาทุกคน มาฮอด เถงกับพอดีมืดเลย กำลังนึ่งข้าว สีเอ็ดกินนกนั่นแหละ เดี๋ยวมื้ออื่นทุกคนเลย
ตัวใหญ่
สิไป ฮะ
เผ็ดเหลืองตัวใหญ่ใหญ่
แค่เหลืองแค่เหลืองก็มีตามไหทุกคนเลย
หาก็
โอ้ มื้ออื่นสิไปยามเบิ่งแหวเฮานะเอ็ดปะเว้นจักสิถือบ่ถือแล้ว เดี๋ยวนี้ก็6 โมง 7 โมงโอ้เมาอันนี้ หาเอ็ดอยู่เอ็ดกินกินข้าวนอนพักผ่อน อ่ะทุกคน ข้าวกินน้ำอีเรียบร้อยทุกคนเลย ดึกดื่นแล้วเดี๋ยวนี้กันโอ้ น่าเอาหมูน้อยมาเลี้ยงคนหมู ผานมทุกคนแม่มันตายปะ มันจะกินนมเนาะห้องแก้วแล้ว ฮะสำหรับคลิปนี้กะบ่มีอย่างไรขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามนะครับชมมาแต่ต้นจนจบรุ่นนี้มาอื่นทุกคนเลยสิขึ้นไปยามมังแฮวฮะจักมันสิถือบ่ถือเอ็ดปะเอ้ย